สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ตบมือให้กับคุณตำรวจทุกท่านนะครับ ที่ทำหน้าที่ อย่างถูกต้องและเด็ดขาดฉับไวมากนะครับ เกี่ยวกับการปล้นทองที่ภาคใต้ของเรานะครับ มีคนร้ายร่วมกระบวนการเป็นสิบๆเลยนะครับ นะครับ ก็โอ้ตำรวจบ้านเรานี่สุดยอดนะเก่งจริงๆนะครับนะ ยินดีครับ ยินดีดีใจด้วยครับ ก็ผมมาทำคลิปนี้ก็เพื่อที่จะให้พี่น้องตำรวจนะครับ ได้มีความตั้งใจนะครับทำแบบนี้ทุกเคสนะครับ ไม่ว่าจะคนจนหรือรวยนะครับ ให้ตั้งใจแบบนี้ทุกเคสนะครับนะ ตั้งใจแบบนี้ทุกเคส ผมย้ำนะครับ ตั้งใจแบบนี้ทุกเคสนะครับ จะเป็นการดีมากนะครับ และกฎหมายบ้านเรานะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนใหม่ให้เด็ดขาดนะครับ ติดคุกไปแล้วนะครับ ห้ามลดโทษเป็นอันขาด ห้ามปล่อยออกมาเป็นอันขาดนะครับ ห้ามมีลดโทษนะครับ ติดคุกก็ต้องให้ตลอดชีวิตไปนะครับ อันไหนที่ดูเนี่ยคดีหนักๆนะครับนะ มีการยื่นอุทธรณ์ก็ให้มันออกมาสู้คดีนะครับ ให้มันออกมาสู้คดีนะยี่สิบสามสิบปีก็ให้มันออกมาสู้คดีนะครับ อย่าให้มันได้ออกมาเร็วนะครับ แล้วมันจะทำอีกนะครับนะนะ เกี่ยวกับคดีฆาตกรรม เกี่ยวกับการลักขโมยอย่างเงี้ยนะครับนะ ผมเห็นเกือบทุกวันเลยนะครับนะ ก็ตำรวจของเรานะครับ เก่งมากนะครับนะ ผมอยากให้ทำแบบนี้นะครับ กับประชาชนทุกคนที่เดือดร้อนนะครับนะ ไม่เจาะจงที่ว่าเฉพาะคนรวยนะครับนะ ก็ขอบคุณมากนะครับ ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ